ก็เปลี่ยนนะคะก็ใช้ตามที่แม่เปลี่ยนแต่พอวันหนึ่งที่เขาเป็นวัยรุ่นนะคะเขาไม่รู้ว่าการเปลี่ยนชื่อต้องทำยังไงบ้างเพราะครูรู้แต่ศาสตร์การเปลี่ยนชื่อแต่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแล้วต้องทำยังไงการเปลี่ยนชื่อที่ถูกต้องนะคะคุณจะต้องเขียนชื่อเบอร์ชื่อนามสกุลตัวเองชื่อเก่านะคะแล้วก็บอกว่านี่คือชื่อเก่าชื่อนี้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 นะคะแล้วไปทำบุญให้กับชื่อเก่าโดยการถวายสังฆทานการทำบุญการ สวดมนต์นั่งสมาธิหรือการตักบาตรก็ได้นะคะในเวลาที่เปลี่ยนชื่อแต่ชื่อมันทำแทนกันไม่ได้นะคะเราไม่สามารถเปลี่ยนชื่อให้ใครแล้วทำแทนเขาได้สมมติว่าเราเปลี่ยนชื่อให้ลูกแล้วเราไปทำบุญแทนลูกเนี้ยไม่ได้นะคะเจ้าตัวค่ะถูกเราเปลี่ยนชะตาชีวิต เจ้าตัวก็ไม่ได้ไปทำบุญให้กับชื่อเก่ามันจึงทำให้จะเกิดช่วงจังหวะการลวนของชีวิตนะคะยิ่งช่วงจังหวะที่เขาค่ะเติบโตเป็นวัยรุ่นช่วงเข้าอยู่สู่วัย15แน่นอนค่ะวัยเบญจเพสพอดีมันเกิดเป็นจังหวะที่เขาก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้เขาแม่เปลี่ยนให้ก็เปลี่ยนไม่ได้ทุกข์ใจอะไรก็เฉยๆทำบุญไหมแม่พาไปก็ไป แต่เราก็ไม่ได้รู้วิธีการบอกเขาอย่างถูกต้อง จนวันหนึ่งอะค่ะที่เขามีเพื่อนโอเคค่ะลูกครูค่ะจากเรียนดีๆจากเชื่อฟังพ่อแม่จากแบบว่าอยู่ในกรอบเป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะคะแม่บอกขวาขวาแม่บอกซ้ายซ้ายแม่บอกข้างหน้าหน้าคือเป๊ะมากนะคะทั้งลูกชายลูกสาวบอกก่อนเลยแต่พอเขาเริ่มก้าวเข้าสู่วัยรุ่นก้าวเข้าสู่วัย15 16นะคะลูกครูเริ่มเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นช่วงสู่วัยรุ่นส่วนหนึ่งก็ใช่นะคะส่วนหนึ่งก็ใช่เด็กก็มีฮอร์โมนเนาะเขาก็จะเป็นฮอร์โมนวัยรุ่นละนะคะแต่สิ่งที่ครูเห็นนะคะคือหนึ่งลูกครูจากคนที่แบบเชื่อฟังพ่อแม่นะคะแต่ลูกครูทุกวันนี้ไม่เคยเถียงพ่อแม่นะคะทั้งคู่เลยนะคะทั้งคู่เลยไม่เถียงไม่เคยเถียงพ่อแม่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูเห็นการเปลี่ยนแปลงของลูกของครูก็คือเขาดื้อเงียบ เขาจะทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับสิ่งที่เราบอกเขาเริ่ม ติดบอลนะคะดูเล่นเกมฟุตบอลหนักมากเล่นทั้งคืนนะคะแล้วตอนเช้าก็ไม่มีแรงไปเรียนไปเรียนก็ไม่เข้าเรียนนะคะเริ่มติดเพื่อนเริ่มแบบ เข้าบ้านดึกเริ่มแบบโอเคมันเป็นในเรื่องของวัยรุ่นก็จริงแต่พฤติกรรมมันเปลี่ยนแปลงเพราะนั่นแหละค่ะมันทำให้ครูค่ะเมื่อไม่นานนะคะเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเองนะคะมันทำให้ครูค่ะเริ่มดูประกอบนะคะเริ่มดูประกอบในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์อมแม่เจ้านะคะทั้งที่เราก็เริ่มศึกษามาแล้วแต่เราไม่เคยจริงจังเลยกับเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ของคนในบ้าน พอครูค่ะเห็นเบอร์โทรศัพท์เขานะคะ มาบวกกับจังหวะที่เราเปลี่ยนชื่อให้เขาโดยที่เขาอ่ะไม่ได้ทำตามขั้นตอนนะคะ มันเลยทำให้ชีวิตอะค่ะมันเกิดการแปรปรวนช่วงวัยเบญจเพสพอดีแล้วครูค่ะก็เลยเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้เขาแล้วก็พาเขาไปทำพิธีก็คือแบบไปทำบุญให้เบอร์โทรศัพท์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณเชื่อไหมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะเพราะเขาเริ่มรู้ว่าโอเคแม่เปลี่ยนให้เพราะว่าชีวิตเขาเป็นแบบนี้นู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ ไม่นานค่ะ ลูกครูก็เลิกเล่นเกมฟุตบอล ลูกครูก็เริ่มดีขึ้น ลูกครูก็ไปเรียนจนเรียนจบนะคะนู่นนี่นั่นทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ถามว่ามันดีขึ้นแบบพลิกเลยไหมก็ไม่นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเข้าสู่วัยรุ่นด้วย แล้วเป็นเด็กก็ทุกอันนี้ก็เข้ามหาลัยแล้วนะคะ ทุกอย่างก็โอเค ถามว่ายังเล่นเกมไหมก็เล่นอยู่นะคะ ก็เล่นแบบปกติกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่โดยรวมแล้วดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆอ่ะทีนี้